นักแถศรีธนญชัยตอนฮีโร่ศรีธนญชัยกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่มันไปล่วงเกินสมเด็จพระเจ้าเจษฎามันก็ถูกเนรเทศมาที่เกาะล้างดีที่ยังไม่โดนตัดหัว พระองค์ยังเมตตามันเพราะมันก็มีความดีความชอบอยู่ และเมื่อมาอยู่ที่เกาะล้างเป็นเวลาหลายวัน ก็เกิดอาการหิวโซ แล้ว skill ที่ใช้เอาตัวรอดจริง ๆ ก็ไม่มี ที่มาไกลได้เพียงนี้ก็เพราะการเอาเปรียบผู้คน แต่เทพีแห่งโชคชะตาก็เข้าข้างศรีธนญชัย จู่ๆก็มีเรือสินค้าจากจีนโผล่มาอีกแล้วได้มาแวะจอดเยี่ยวที่เกาะล้าง แล้วศรีธนญชัยก็แอบขึ้นเรือมาด้วย แล้วเมื่อมันขึ้นบนเรือมันก็เข้าไปกินอาหารในครัวเพื่อประทังความหิว แต่ศรีธนญชัยไม่ได้กินเยอะเพราะกลัวคนในเรือจะสงสัยว่าอาหารไปไหน แล้วมันก็ได้ยินพ่อค้าคนจีนได้คุยกันว่า จะนำลูกฟักทองไปผ่าลูกหนึ่งให้เหลือ1เมล็ด และอีกลูกหนึ่งให้เหลือ2เมล็ด และไปท้าพระเจ้าเจษฎาเพื่อเอาเงินในคลัง เพื่อเอาเงินในคลังมาเป็นของตัวเองศรีธนญชัยที่มีความรู้เรื่องภาษาจีนอยู่นิดหน่อยเมื่อจับใจความได้ก็คิดจะกลับไปช่วยสมเด็จพระเจ้าเจษฎา888 เพราะรู้ว่าพระองค์ชอบรับคำท้าพนัน และเมื่อกลุ่มพ่อค้าคนจีนถึงกรุงศรีอยุธยา ก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าเจษฎาและศรีธนญชัยได้แฝงตัวเข้าไปกับกลุ่มพ่อค้าคนจีน โดยเนียนเป็นเด็กยกของ และเมื่อกรุงศรีอยุธยากับพ่อค้าคนจีนเทรดของกันเสร็จเรียบร้อย พ่อค้าคนจีนก็เอ่ยว่ากระหม่อมมีปัญหาจะมาทายกับพระองค์ หากกระหม่อมชนะกระหม่อมขอเงินในพระคลังจนหมด หากกระหม่อมแพ้กระหม่อมจะยอมเป็นทาสพระองค์ไปตลอดชีวิต เมื่อได้ฟังปัญหาถ้าเป็นคนปกติจะไม่รับคำท้า แต่เมื่อเป็นพระเจ้าเจษฎา88 หรือมีหรือจะไม่รับคำท้า แล้วพ่อค้าคนจีนได้นำฟักทองมา2ลูกให้พระองค์ทายเมล็ดข้างในว่ามีกี่เมล็ด พระองค์ก็คิดหนักและได้นึกถึงศรีธนญชัยแต่มันไม่อยู่แล้ว พระองค์ก็ถอดใจเตรียมตัวจะยอมแพ้และฮีโร่ก็มาถึงศรีธนญชัยปรากฏตัวขึ้นพระเจ้าเจษฎาถึงกับดีใจศรีธนญชัยได้บอกไปว่าลูกนี้มี1เมล็ดและลูกนี้มีอีก2เมล็ด พ่อค้าคนจีนถึงกับหน้าถอดสีและได้กลายเป็นทาสกรุงศรีอยุธยาไปตลอดชีวิตโอ้จากเศรษฐีดีกลายเป็นทาสแล้วศรีธนญชัยก็กลับมาช่วยหัวหน้าคณะตลกอย่างพระเจ้าเจษฎาอีกครั้ง